โชคดีโชคดีแน่นอน
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอีกครั้ง หนุ่มหน้ามนคนจริงใจ หลอมพารวย บริษัททอรวงข้าวเน็ตเวิร์กไลท์ มาพบกับ เกษตรกรและก็ผู้นำ ของบริษัททอรวงข้าว สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองก่อนครับ
สวัสดีครับผมคำพาสุพรครับ ผมอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับหมู่เจ็ด ตำบลหนองยอง อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬครับ
ครับผม คุณพ่อแล้วครับ
สวัสดีครับ <coughs> ผมนายบุญกูคำพิลาครับ ผมเป็นเกษตรกร อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬครับ
ครับ จังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัด ล่าสุดของประเทศไทยนะครับ
ครับผม
มีอะไรเด่นครับ
ที่เด่นๆหลักก็ ยางพาราแล้วก็แตงโม
ยางพาราแล้วก็แตงโมเนาะ
ครับผม
แตงโมในปลูกเยอะไหมครับ
เยอะครับเยอะ
คุณพ่อสองอ่ะร่วมอยู่ในบริษัททอรวงข้าวเน็ตเวิร์กไลท์ได้ยังไงครับ
ผมได้จากแนะนำจากคุณสมดีครับ และก็ผมได้นำมาใช้ดูใส่กับยางพารา
ประทับใจ
ประทับใจ
ได้มาแนะนำสิ่งดีๆนี้ให้กับ คุณพ่อบุญกู
คุณปู่
คุณพ่อบุญกูปลูกแตงโมมานานหรือยัง
นานแล้ว
กี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบกว่าปีครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ครับผม
ปกติ ปลูกอยู่ประมาณกี่ไร่
ประมาณสิบห้าไร่ผม
สิบห้าไร่
ครับผม
ปัญหาที่เจอ
ปัญหาที่เจอก็เป็น ไอ้โรคลาครับ
เป็นโรคลา
ลาน้ำลาน้ำค้างครับ
ลาน้ำค้าง
ครับผม
มันเป็นยังไงครับ พอมันเกิดลาน้ำค้างแล้วเนี่ย แตงโมเราเป็นยังไง
มันเป็นใบกรอบใบกรอบใบมันจะแห้ง
กรอบใบจะแห้ง
และใบมันจะตายไปถึง ผ้าผ้ายางเอ่อเราเราปูผ้ายางนะ
ครับ
ปูพลาสติกยางผ้ายาง
ปูปูพลาสติก
ครับผม
พอมันเป็นแล้ว
มันมันใบมันจะแห้งใบมันจะตาย
กรอบครับผมมันจะกรอบ
ใบใบมันแห้งมันมันกรอบ
อ๋อใบมันจะกรอบมันจะตาย
ครับผม
เป็นเยอะไหมครับ
เยอะครับ
เยอะ
ครับผม
ที่ผ่านๆมาเนี่ย เราแก้ได้ไหม
แก้ไม่ได้ครับ
แก้ไม่ได้
ครับผม แก้ไม่ได้เลย
เราหาวิธีแก้ไหมหรือว่า
หาวิธีแก้
ก็แก้มาสารพัดแล้ว
ครับผม
ได้ไปปรึกษาผู้รู้เกษตรตำบลเกษตรอำเภอ ผู้เชี่ยวชาญในด้านแตงโมนักวิชาการอะไรต่างๆ
ครับผมครับ
เคยไปปรึกษาไหมเป็นยังไงบ้างครับ
ไปไปครับ
หายไหม
ไม่หายครับ
ไม่หาย
ครับผม
ไม่มีวิธีแก้เลยเหรอถ้าเป็นโรคอย่างนี้
ครับไม่มีไม่มี
เขาเรียกโรคอะไรนะครับ ภาษาที่ที่พูด
ไอ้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 โรคไอ้ ลาน้ำค้างแล้วก็เรียกโรคเถาเหี่ยวเขียวครับ
โรคเถาเหี่ยวเขียว
ครับผม
คือถ้ามันเป็นแล้วก็
มันไม่ได้
มันไม่ได้
ครับ
ทำได้อย่างเดียวก็คือ
กลับบ้าน
กลับบ้าน ถ้ามันเป็นแล้วสมมติว่ามันเป็นต้นหนึ่งอย่างเงี้ย มันลุกลามไหม
มันก็ ลุก ไปเรื่อยๆครับ
ลุกลามไปเรื่อยๆเลย
ครับ
ถ้าถ้าปีนี้มันได้เป็นแล้วก็คือแปลงนี้
แปลงทั้งหมดทั้งหมดเลย
ทั้งหมด
ครับผม ทั้งหมดมันจะเป็นหมดเลย
มันเป็นหมดหมายถึงว่าเก็บผลผลิตไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ครับ
เหรอ
เพราะว่ามัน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 ไม่แก่
มันบ่สุกมันบ่สุกเลย
มันไม่สุก
อืมอันนี้ก็คือปัญหา แล้วต้นทุนในการทำอะครับ
ต้นทุนในการทำแต่ก่อนก็ ใช้ปุ๋ยใช้อะไรนะก็ก็แพงครับ
แพง
ครับใส่เยอะ
เยอะ
แต่ปีปีนี้ ไม่ได้ใช้เยอะครับ
อืมก่อนนั้นปุ๋ยเนี่ยเคยใช้อยู่กี่กระสอบ สิบห้าไร่
สามสิบ ครับสามสิบกระสอบสามสิบกระสอบ
ใช้อยู่กี่กระสอบ สามสิบกระสอบ
ครับผม
ตลอดฤดูกาลเลยใช่ไหม
ครับตลอดแล้ว
แพงไหมครับ ปุ๋ยกระสอบ
แพงครับแพงแพง
เป็นปุ๋ยชนิดที่เรียกว่าเกรด เกรดเอ
ครับผม
ถ้าคิดราคากระสอบละเท่าไหร่
พันห้าร้อยโอ้พัน
หนึ่งร้อยห้า
พันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
พันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับผม
สามสิบกระสอบ
สามหมื่น
และนอกจากนั้นครับ พวกยาต่างๆ ใช้เยอะไหม
ใช้เยอะครับ
ฉีดเวลาฉีดทำยังไง
ก็ปิดจมูก
ปิดปากปิดจมูก
ปิดปากปิดจมูก แล้วก็สวมถุงถุง
และฉีดบ่อยไหมครับ
ฉีดบ่อยครับ อย่างในช่วงไอ้ มันเป็นโรคเลยก็สองสามวันฉีดฉีดครั้ง
สองสามวันฉีดครั้งหนึ่ง
ครับ
รวมแล้วครับ ต้นทุนเมื่อก่อนนั้น ปีที่ผ่านมาทำอยู่สิบห้าไร่ต้นทุนเท่าไหร่
แสนห้าครับ
แสนห้า
ครับผม
แสนห้า
ครับผม
ก็ยังดีที่มีทุนเยอะเนาะ
ครับผม
ยืม โอ้ยก็ยืม
ที่มีทุนเยอะก็คือไปยืมเขามา
เรื่อง
ครับผม
ถือว่า เยอะไหมเนี่ย
เยอะครับเยอะ
ต้นทุนรวมแล้วแสนห้า
ครับผม
ทีนี้ผลผลิตล่ะครับ
ก็ ไม่ได้
สิบห้าไร่เก็บได้กี่ตัน
ได้แปดได้เออได้ยี่สิบตัน
ได้ยี่สิบตัน
ครับผม
ขายกิโลละเท่าไหร่
กิโลสี่บาท
ยี่สิบตัน
สี่ห้าบาทเลยนะครับ
ยี่สิบตันเป็นเท่าไหร่แล้วครับขายได้
เอาไว้ต่อ
แปดหมื่น
แปดหมื่นบาท
ต้นทุนแสนห้า
ครับผม
ขายได้แปดหมื่น
ครับผม
ได้กำไรเจ็ดหมื่น
ครับ
กำไรทางไต กำไรทางไตเจ็ดหมื่น
พ่อเขาก็ยังอารมณ์ดีครับ กำไรทางใต้กำไรข้างล่างก็คือขาดทุนเจ็ดหมื่น
ครับ
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้า แล้วทำยังไงครับเลิกทำไหม
ไม่เลิกครับ
ไม่เลิก
ก็ยังทำกู้ต่ออีก
ก็ทำต่อกู้ต่ออีก
กู้ต่ออีก
พอมาเจอผลิตภัณฑ์ของทอลงข้าวปีนี้ มีคุณพ่อคำพาเนี่ยมาแนะนำให้ใช้ ใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ใช้ตั้งแต่เตรียมดิน
ใช้ตั้งแต่เตรียมดิน
แต่แต่ครับ
ทำยังไงครับ
เอ้พรกบไถกบ
ไว้กด
ไถกบก็คือ
หว่านหว่านแล้วก็ไถกบ
วานวาน
ก็คือเอาสารปรับปรุงบำรุงดินอินทรีย์สกัดอัดเม็ดของทอลงข้าวเนี่ย
ครับผม
อย่างเดียวไหม
ไม่ครับผสมกับปุ๋ยเคมี
ผสมกับปุ๋ยเคมีเท่าไหร่
ครับ กระสอบ
ครึ่งต่อกระสอบ
ต่อกระสอบนะครับ
ผสมกัน
ครับ
แล้วก็มาหว่าน
ครับ
ปรับปรุงดิน
ครับครับ
หว่านตามร่องใช่ไหมครับ
ครับครับ
หว่านเสร็จแล้วเราก็ไถกบ
ครับไอ้เมล็ดพันธุ์นี่ ไอ้ ใส่ใส่ถุงพลาสติกก่อน เราจะ
เพาะพันธุ์
อ๋อเราเพาะใส่ถุงพลาสติก
เพาะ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 ให้มันออกก่อน
เพาะเพาะให้มันออกเสร็จแล้วเราก็เอาต้นกล้ามันไปปลูก
ครับผม
อ๋อ ฉีดผลิตภัณฑ์ของทอลงข้าว เอาตัวไหนบ้างครับ ตัวไหนบ้าง
ตัวนี้ตัวนี้
นาโนไคโตซาน
ครับผม
แล้วก็ บวกด้วยอินทรีย์ชีวภาพ
แล้วก็อะไร
ไบโอนาโนสูตรเข้มข้น
ครับไอ้
ทอบิวเรีย
แล้วก็บวกด้วย
ทอบิวเรีย
ก็
คอบิวเลีย
ที่แบบซอง
ครับ
นะครับ ผสมกัน
ครับผม
ผสมยังไง
ผสมไอ้
อัตราส่วน
อัตราห้าซีซีตัวนี้ห้าซีซีตัวนี้ก็ห้า
นาโนไคโตซาน ห้าซีซี
ครับ
ไบโอนาโนอินทรีย์สกัด
ห้าซี
เข้มข้น
ห้าซีซี
ซีครับ ครับผม
แค่นี้ บวก
ทอเบียวเหรียญ
คอบิวเลียกี่กรัม
ใส่ ครึ่งสองครับ
ครึ่งช้อน
ครับผม
ที่ซอด
ประมาณเท่าไหร่
ข้างซอย
ถึงยี่สิบกรัมไหม
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ผสมน้ำ
ผสมน้ำยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตร แล้วก็ฉีด
ครับผม
ผลที่เห็น
ผลนี้ก็ มันสวยขึ้นสวยขึ้นครับ
ความสมบูรณ์ขึ้น
ความสมบูรณ์ลง
สวยขึ้นสวยขึ้น มันสวยขึ้นยังไงเอาที่เห็น อธิบายให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไง
ไอ้ใบใหญ่
ใบใหญ่
ยอดใหญ่ครับ
ต้นใหญ่
ครับผม
แตกยอด
แต่ยอดดี
แตกยอดดี
ครับ
ไวไหม
ไวครับ
ก่อนเข้ารายการเห็นพ่อบอกว่า อาทิตย์นี้มาดู
แค่สอง
แค่ศอก อาทิตย์หน้ามาดู
ออกเป็นวา
ออกเป็นว่า
ก้านใบเง่าขึ้นละก้านใบตะ
พี่ก้านใบ
แล้วเป็นยังไงครับ
เกาสิ
ใบใบตั้ง
เห็น เห็นอย่างนี้ชื่นใจไหม
ชื่นใจครับใบตั้งใบยาวใบ
ชื่นใจ
เอาแล้วมาถูกทางแล้ว
ใบใหญ่
ครับ
ถูกทางแล้ว
อืม
ผมเป็นโมน
และทีนี้ทำยังไง ขยันฉีดขึ้นไหม
ก็ดีใจก็ขยันฉีด
เวลาฉีดทำยังไง
ไม่ไม่ไม่ได้ปิดปากครับ
ไม่ปิดปากปิดจมูก
ไม่ไม่ครับ
ฉีดอย่างสบาย
ครับ
ร้องเพลงไปด้วย
เออ
พอเห็นผลอย่างนี้ครับ ทีนี้พอมันออกลูกแล้วเป็นไง
ลูกมันใหญ่
ลูกมันใหญ่
ครับมันมันรีทรงรี
ลูกมันใหญ่ลูกมันโต
ทรงมันสวยครับครับ
ลูกมันสม่ำเสมอ
ครับ
มาเสมอดี
บ่มีบ่มีกับจังซี่
ต้นทุน สำหรับการทำครั้งนี้
ไม่เยอะครับไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ครับ ประมาณห้าหมื่น
ประมาณห้าหมื่น
เออผมผมเออ ไปยืมเงินมาแปดหมื่นแปดหมื่นห้าก็ใช้ในครอบครัวทั้งหมด
ครับ
ค่าปุ๋ยค่ารถ เติมน้ำมันรถเติมน้ำมันเครื่องสูบน้ำ ก็อยู่ในแปดหมื่นห้า
อยู่ในนี่หมดเลย
ครับผม
ค่าอยู่ค่ากินค่าเติมน้ำมันค่าน้ำมันเครื่องสูบสูบน้ำ
ต่อทะเบียนรถก็ก็ได้เจ็ดหมื่นได้แปดหมื่นนะ
ต่อทะเบียนรถก็อยู่ในแปดหมื่นเนี่ย
ครับ
ทุกอย่างอยู่นี่เบิด
เหรอ
เออทุกอย่างอยู่นี่หมดเลย เบ็ดเสร็จเลย ทั้งแตงโมด้วย
ครับสารปรับปรุงบำรุงดินอินทรีย์สกัดอัดเม็ดเนี่ยใช้ไปกี่กระสอบ
ใช้สี่กระสอบ
ใช้สี่กระสอบ
ครับผม
แล้วก็ ปุ๋ยเคมี
ครับปุ๋ยเคมีก็
สี่กระสอบ
สี่กระสอบ
สี่กระสอบเมื่อก่อนเคยใช้สามสิบกระสอบนะ
ครับ ครับผมครับผม
รุ่นนี้ลดลงเหลือแค่สี่กระสอบ
ครับ
ครับ
บวกอันนี้อีกสี่กระสอบ
จริงๆด้วย
แล้วนี้แหละครับ
อ่าอันนี้หนึ่งชุด
อันนี้ก็ หนึ่งชุด
หนึ่งชุด
ครับ
สองอย่าง
สองอย่างแล้วก็
ทอบิโอเลีย
ทอบิวเลียอีก
ท่อเยอะเลยครับครับ
เป็นเงินเท่าไหร่
อันนี้ก็เก้าร้อยบาท อ่ะอันนั้นละซองละร้อยสองซอง
เขา ท่อเวลเนี่ยเนี่ยหมดหมด มันสามเลย
เบิด สามเนาะเออเบิดสามซอง
เออก็สามซอง
อันนี้เก้าร้อยบาททอไป
อ่า อ่าเบิดเบิดพันเบิดพันสองร้อยบาท
พันสองร้อยบาท
ครับ
บวกกันสี่กระสอบแล้วก็ปุ๋ยเคมีอีกสี่กระสอบ
ครับ
แค่นี้
ครับ
ถ้าจะนับเป็นต้นทุนใช่ไหม
เรื่องจริงเลยนะครับ เรื่องจริงเลยเนี่ย
และยาอย่างอื่นได้ใช้ไหม
ใช้ก็
ใส่หน่อยๆลงใส่
หน่อย
ใช้แต่น้อยมาก
หน่อย
ครับครับ
ผลผลิตเท่าไหร่
เฉลี่ยประมาณ ไร่ละสี่ตันสี่ตันครึ่งครับ
สี่ตันครึ่ง
สี่ตันห้าร้อยกิโล
ปีนี้ทำอยู่กี่ไร่นะ
สิบไร่
สิบไร่ปีที่แล้วทำอยู่สิบห้าไร่ได้ยี่สิบตัน
ครับผม
ปีนี้คุณพ่อเก็บหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยลูกที่มาโชว์นี่คือคือลูกสุดท้ายแล้ว
ครับผม
จริงๆนะลูกต้นๆมันอ่ะใหญ่กว่านี้ไหม ลูกที่
สี่โล
สี่ห้าหกครับ
สี่โลหรือห้าโล
สี่ห้าหก
ลูกละสี่โลห้าโล
ห้าโล
เออครับผมถึงหกโล
อืมอันนี้กี่โลเนี่ย
ร่วมแล้ว ประมาณสองโลควร
อันนี้สองโลกว่าเอง
ครับ
ใช่ไหมสองโลกว่าแต่ลูกที่มันต้นๆที่ขายไปอ่ะก็คือสี่ห้าโล
สองโล
ครับ
ครับ รวมทั้งหมดแล้วได้กี่ตัน เอาอย่างนี้เอาเกรด A ก่อนเกรดเกรดที่พ่อค้าเขามารับซื้อไปตัวเข้าเกรดเลย
ตัวเข้าเกรดได้สี่สิบเอ็ดตัน
สี่สิบเอ็ดตัน
ครับผม
สิบไร่
ครับ
ได้สี่สิบเอ็ดตัน
ครับ
และตัวไม่เข้าเกรดนะครับ
เก้าครับ
เก้าตัน
เก้าตัน
ครับผม
ก็รวมแล้วห้าสิบตัน
ครับผม
ขายกิโลเท่าไหร่ครับ
กิโลหกบาท แต่แตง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 ที่ปั่นออกเนี่ยขายสามบาทห้าสิบ
สามบาทห้าสิบ
ลูกเล็ก
กิโลละหกบาทนะครับ
ลูกเล็ก
เท่ากับสองแสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยบาท และก็อีกรุ่นหนึ่งที่มันตกเกรด
ครับผม
อันนี้ขายกิโลเท่าไหร่
ขายสามบาทสิบ
สามบาทห้าสิบทั้งหมดเก้าตันก็เป็น สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมเบ็ดเสร็จปีนี้ได้เงิน
สองแสนสองแสนเจ็ดกว่าครับ
สองแสนเจ็ดหมื่น
กว่า
แปดพันสองร้อย บาท
ครับผม
ประทับใจไหมพ่อ
ประทับใจ
ทำแตงโมมา ยี่สิบ ปีเคยเจออย่างนี้ไหม
ไม่ไม่ครับไม่เคยไม่ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
ครับจริงๆด้วยไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอเลย
ครับผม
มาปีนี้
มันจะแสนทั้งขึ้นมัน
<laughs> มันจะแสนสาหัสนะทุกทุกปีนะ
ปีที่ผ่านมาได้แต่แสนสาหัส
ครับผม
แสนทั้งขึ้นได้ลงไปได้ขึ้นตั้งแต่ก็ได้ขึ้นได้เกินเล็กน้อยเลย
เอาก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราเนาะ
ครับผม
ที่ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ที่ดีๆอย่างนี้ เป็นยังไงบ้างเจออย่างนี้ขอบคุณเพื่อนเราไหมที่มาแนะนำ
ก็ก็ขอบคุณเพื่อนเพื่อนที่แนะนำมา
สิ่งดีๆนี้ให้
ครับสิ่งดีๆที่ให้ผม
ครับผม
ครับ
ปีต่อไปจะเพิ่มขึ้นไหม
เพิ่มครับ
จะทำกี่ไร่
จะทำสิบห้าไร่ครับ
สิบห้าไร่
ครับผม
ขยายให้มันเท่าเดิม
เพราะว่ามันมันมีทุนแล้ว
มีทุนแล้ว
ครับผม
ปีนี้ก็คือต้องไปยืมเขาไหม
ไม่ได้ยืมครับ
ไม่ยืมแล้ว
ครับ
ของเขาของเราที่ขายได้ปีนี้ จ่ายคืนที่ยืมเขามาแปดหมื่น
ครับผม
หมดเรียบร้อย
ซื้อมอไซค์ไม่ขี่อีกซื้อสดขี่เลย
ซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ขี่ ซื้อสด
สดเลย
ที่ผ่านมามีไหมครับ
ไม่ได้
ไม่มีมีมีครับ
ไม่เคยมีเลย อันนี้ถือว่าเป็นรถรถคันแรก
ไม่ นึก เตรียมจะเอาไอ้รถใหญ่ รถปิกอัพอยู่
เตรียมจะเอารถใหญ่
รถปิกอัพอยู่
อ๋อ
พอมาถึงมันเป็นเถาเขียวๆแล้วก็ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยที่
ความหวังก็ล่ม
ที่ผ่านมาใช่ไหม
ล้มละลายเลยครับ
พอมาปีนี้ ขายได้เสร็จเนี่ย ซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่เงินสด ก็ยังดีเนาะเราได้มอเตอร์ไซค์ใหม่เงินสดดีใจด้วยครับผม ขอบคุณทั้งสองท่านมากครับ คุณพ่อคำพาแล้วก็คุณพ่อบุญปู่
ครับผม
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมครับผม แล้วก็ผมใหม่ lorm luypai ในโอกาสต่อไป ขอบคุณมากครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แน่นอนเกษตรกรทั่วฟ้าเมืองไทย ชาวนาชาวสวนชาวไร่ ร่ำรวยกันใหญ่ชีวิตสดใสรุ่งเรือง